โลโก้แมนยูเชื่อเมื่อก่อนไม่มีปีศาจทำไมเขาเอาปีศาจมาใส่พี่ทำไมนักบอลไม่รับเงินเดือนแบบเราทำไมแม่งรับรายสัปดาห์ทำไมบ้านเราไม่จ่ายเงินเดือนแบบรายสัปดาห์บ้างสมมุตินักเตะไทยเราอยากไปเล่นพรีเมียร์ลีกทำไมถึงเล่นไม่ได้เพราะอันดับไม่ถึงร้อยเหรอพี่ฟุตบอลเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่มันเล่นเป็นกีฬาระดับชาติระดับโลกกันเนี่ยพี่สิบเอ็ดคนป่ะหรือว่าจริงๆแล้วมันมีห้ามีเจ็ดแล้วเพิ่มมาเป็นสิบเอ็ดทีหลัง
อืม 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 อ่า อืม อืม อืม
ขอต้อนรับสู่ขอบสนามถามมาโลดช่วงเวลาที่เปิดให้คุณถามคำถามฟุตบอลไม่ว่าจะลึกจะเก่าแค่ไหนนะครับผมเรามีตัวเก่าคอยให้คำตอบคุณนั่นก็คือนะซัดหมดมาก ซึ่งวันนี้ไม่เสียเวลาครับเริ่มเลยดีกว่านะฮะ
อืมอืม
คำถามที่ผมอยากถามคำถามแรกครับพี่นัทครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนต่างรู้กันดีว่าเวลาเราเรียกทีมนี้มันต้องตามนำหน้ามาด้วยฉายาว่าปีศาจแดงบ้างละหรือไม่ก็ผีแดงบ้างละ
ครับ อืม อ่า ครับอ่า อ่า
ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยสงสัยเรื่องเล่าหรือหรือสัญลักษณ์มันต้องเกี่ยวข้องกับปีศาจหรือ devil ก็เลยไปย้อนดูประวัติศาสตร์
อ่า อืม
ปรากฏว่าสมัยก่อนในโลโก้แมนยูไม่ได้มีปีศาจอะมันโผล่มาตอนไหนอะพี่อันนี้สงสัยจริงๆ
อืม อืม เมื่อก่อนแมนยูโลโก้รูปอะไรรู้ไหม
เออ
เรือ
ใช่ไหมผมเคยเป็นเรือเรือ
เรือใบเป็นเรือเป็นเรือแล้วก็จะมีดอกไม้อยู่สองฝั่งก็เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เรือใช่ไหม
ครับ
มันเป็นสัญลักษณ์ความมั่งคั่งของเมืองท่าก็คือแมนเชสเตอร์
อ๋อแมนเชสเตอร์เป็นเมืองท่าเรือ
มันเป็นเมืองท่าแล้วดอกไม้ ดอกไม้ก็คือเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของแคว้นแลงคาเชียร์ตรงแลงคาสเตอร์เนี่ยซึ่งเป็นที่ตั้งของแมนยูนะครับแต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งสักพักพอเติบโตขึ้นเนี่ยคนที่เริ่มนำชื่อ Red Devils หรือว่าปีศาจแดงเข้ามาก็คือเซอร์แมตต์บัสบี้
โอ
เขาเอามาจากฉายาของทีมรักบี้แล้วก็นำมาออกแบบแล้วก็ทางสโมสรเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงโลโก้ในช่วงต้นช่วงยุค
้
หกสิบ อ่าที่เขามีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเอาตรงสัญลักษณ์ปีศาจเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีการพัฒนาปรับนิดปรับหน่อยแต่ว่าสัญลักษณ์อะ
อืม
main หลักก็คือเป็นปีศาจแล้วคือเขาชอบอะมันดูน่าเกรงขามอะ Red Devil อะเออ
เอาง่ายๆแต่ยุค หกสิบ มา
เออใช่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ใช้สัญลักษณ์ที่เป็นตราปีศาจแดงมาตลอด
อืม ใช่ ใช่จนถึงปัจจุบันอาจจะมีปรับโน่นนี่ปรับนี่หน่อยแต่ว่าคอหลักของโลโก้ก็คือรูปปีศาจอืม
เคลียร์นะจ๊ะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งครับพี่นักฟุตบอลปัจจุบันวันนี้เนี่ยโหรับเงินรับค่าเหนื่อยกันชิบหายวายวอดมหาศาลบานตะไทยในระดับที่ว่าถ้าเป็นพวกเราอะทำงานกันสิบปีสิบชาติอะ
อืม ครับ อ่า อืม อืม อ่า
กว่าจะได้แบบนั้นนะ
ใช่
แต่ผมสงสัยมากกว่าอย่างหนึ่งก็คือเฮ้ยไอ้ได้เขาได้เงินมากกว่าเราอะไม่แปลก
อ่า อืม อืม
แต่วิธีการจ่ายเงินของฝรั่งอะมันแปลก
อืม อืม
มันแปลกตรงที่ว่าทำไมเขาเขาจ่ายเงินเป็นรายสัปดาห์
เอาเงี้ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่รับแบบสัปดาห์นะมันแล้วแต่คนมันแล้วแต่สัญญาที่ตกลงเลยอย่างบางคนรับเป็นเดือนบางคนรับทุกหกเดือนบางคนรับทุกสามเดือน
เอาเหรอ
อย่างโทนี่โครสเนี่ยของเรอัลมาดริดเนี่ยรู้มาเขามีการเผยสัญญาโทนี่โครสคือเขาจะรับเงินเดือนทุก หก เดือนวันช่วงเดือนมิถุนากับเดือนธันวาคมเขาจะรับแค่ช่วงนั้น
ก็นั่นหมายความว่าก็เล่นไปเลยทั้งปีแต่เดี๋ยวสโมสรจะโอนเป็นก้อนให้ก็
เออเขารับเป็นก้อนเลย ใช่ ใช่
อ่าเขาเรียกว่าปีละสองก้อน
ใช่ใช่นะครับหรือบางทีก็ค่าเหนื่อยอย่างที่เราเห็นก็คือแบบปีละเท่านี้เท่านี้เท่านี้คือมันอยู่ที่การรายงานข่าวด้วยเพราะว่าคือถ้าเดี๋ยวบอกอ่ะไอ้นี่สามเดือนห้าล้านอันนี้สองเดือนเท่านี้เนี่ยมันก็จะยากต่อความเข้าใจในเรื่องของการรายงานฉะนั้นเนี่ยเท่าไหร่ก็คือจะนำเสนอเป็นเรื่องของรายสัปดาห์แต่แต่ว่ารับเป็นสัปดาห์หรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยอยู่ที่ตกลง
อ๋อนั่นหมายความว่าที่เรานั่งฟังนั่งดูนั่งเห็นอยู่ทุกวันนี้
เออ เพื่อเพื่อให้ ทางสื่อหรือพวกแบบที่นำเสนอเขาทำให้มันย่อยง่ายเออ
เราไม่รู้รายละเอียดว่าคนนี้
อืม
บางทีเนี่ย
อืม
หารมาให้ดูแล้วล่ะว่ารับสัปดาห์ละห้าแสนแต่จริงๆแล้วมันรับครึ่งปี
อืม ใช่ ใช่ หรืออย่างอ่าคาร์ลอสเตเวสเนี่ยมันเคยมีสลิปสลิปเงินเดือนเขาหลุดออกมาเนี่ยอ่าไอ้นั่นก็ได้รู้สึกรายสัปดาห์หรือสองสัปดาห์มันเนี้ยคือแต่ละคนนะไม่เหมือนกันแล้วแต่ก็จ่ายรายสัปดาห์ก็มีนะครับหรือจะจ่ายเป็นหกเดือนอย่างโทนี่โค้ชเนี่ยก็มีหรือเป็นหลักเดือนหลักสามเดือนแล้วแต่จะตกลงเลยอืม
อ่ะ ครับ ครับ ครับผมอันนั้นแหละฮะก็ฝากน้องๆเยาวชนไทยหรือใครที่ดูอยู่อยากเป็นนักบอลก็เล่นให้เก่งเจ๋งพอคุณก็จะได้เลือกไงว่าจะเอาแบบรายเดือนหรือรายสัปดาห์
อืม ครับ อืม ใช่ ใช่
คำถามข้อต่อไปครับผมสงสัยเหมือนกันว่าฟุตบอลที่เรานั่งดูกันอยู่ในสนามทุกวันนี้เนี่ยไอเรื่องของการเอาผู้เล่นจำนวนสิบเอ็ดคนที่เอามาแบ่งแข่งกันเนี่ยพี่
อืม อืม อ่า ครับ
มันเป็นมาตรฐานแบบนี้ตั้งแต่วันแรกเลยไหมหรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆฟุตบอลเล่นกันสี่คนแล้วแม่งวิ่งเหนื่อยก็เพิ่มไปห้าแล้วยังน้อยไปเป็นหกเป็นเจ็ดหรือเปล่าหรือยังไง
อืม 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 มันต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกสมัยก่อนเนี่ยด้วยความที่มันยังไม่เป็นกีฬามันยังไม่มีระบบมันยังไม่มีแบบแผนที่ชัดเจน
อ่า อืม
อารมณ์แบบเตะบอลกับเพื่อนอ่ะลงไปกี่คนอ่ะมีสิบอ่ะแบ่งทีมละห้าอ่ะมียี่สิบแบ่งทีมละสิบหรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่า
มันก็จะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า
ครับผม
จุดเริ่มเนี่ยมันก็คือเรื่องของประเทศอังกฤษเวลาเวลามันเริ่มเป็นกิจจลักษณะเวลาอย่างเป็นทางการซึ่งคล้ายๆกับตอนที่แล้วที่พูดไป
อ่า
เออมันก็จะมีเรื่องของฟุตบอลเริ่มมีเรื่องของตำแหน่งเรื่องของโค้ชที่จัดวางตำแหน่งอย่างนี้อย่างง้นอย่างนี้
อ๋อมันค่อยๆกำเนิดเกิดขึ้นมา
เออ มันมันก็ค่อยๆเออมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาแล้วก็จนเป็นเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับในอ่าเป็นตัวของ
ครับ
สิบเอ็ด คนอย่างเมื่อก่อนเนี่ยตำแหน่งก็จะแบบกองหลังสองตัวกองหน้าห้าตัวอะไรอย่างนี้แล้วก็มันก็จะมีเรื่องกฎต่างๆที่ ไอ เอฟ เอ บี หรือฝ่ายคุมกฎกติกาการแข่งขันเนี่ยพอฟุตบอลเริ่มมาใช่ไหมมันก็ต้องมีกฎกติกาพอมีกฎกติกาเนี่ยเขาก็มาอ่ะอันนี้นะอันนี้มีล้ำหน้านะอันนี้มีฟาวล์นะมีทุ่มนะมีจุดโทษนะมันก็จะมีเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเพราะว่าพอมีล้ำหน้ามีฟาวล์มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ต้องแบ่งกองหน้ากองกลางกองหลังแบ่งเป็นตำแหน่งแล้วมันจะไม่มั่วมันจะไม่ชุลมุนเล่นบอลแบบมารุมมาตุ้มกันแบบที่เราแบบเห็นกันนะเออนะฮะ
อ่า สมัยก่อนคือถ้าเราเป็นเด็กเล่นกันเนี่ยก็คือไม่มีกองหน้ากองหลังอ่ะ
แบบ อะไรแบบเด็กเล่นอ่ะ มันก็ใครอยากเล่นก็เล่น
คือใครบอลอยู่ไหนกูวิ่งไปตามแย่ง
ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้ในอนาคตจะมีโอกาสที่ฟุตบอลมันมีแบบเพิ่มไหมสิบห้าคนยี่สิบเป็นแบบทีมละสี่สิบคนอย่างนี้
นั่น พอแล้ว อะไร โอ้เอาไปทำอะไรวะเอาไปถมที่เหรอ แต่ว่าฟุตบอลมันก็จะมีอ่าที่โต๊ะเล็กมาก็จะเป็นอ่าอย่างบ้านเราก็มีเห็นบอลเก้าคนเนี่ยอ่าก็มีหรือบอลเจ็ดคนหรือห้าคนเป็นฟุตซอลประมาณนี้นะครับผม
อ่าเจ็ดคนอย่างนี้ ครับ ครับผมโอเคเคลียร์นะจ๊ะเขาเตะกันสิบเอ็ดคนมาตลอด คำถามข้อต่อไปนี้เป็นเยาวชนถามมาเขาอาจจะมี
อืม
passion
อืม
เขาอาจจะมีความต้องการที่อยากจะเป็น
อืม
สมมุติว่าเราเป็นเด็กไทย
อืมอ่า
เล่นบอลเก่งจัดพี่เก่งจนอยากจะไปค้าแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่มันติดตรงที่ว่า
อ่า ครับ
ranking ของเมืองไทยเราเนี่ยมันยังไม่ติดหนึ่งในร้อย
ครับ
อันเนี้ยเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้จริงหรือ
เอางี้ดีกว่า อธิบายเรื่อง work permit ว่าเกณฑ์มันมันจะแบ่ง เอ๊ะ เราเด็กไทยจะเข้าไปได้ไหม ทีเนี้ย work permit อะต้องบอกก่อนว่าเราน่าถ้าเล่นเกมเราน่าจะเห็นว่า เอ๊ะ เราซื้อพวกนักเตะคนนี้ เอ๊ะทำไมเราต้องรอ work permit เราต้องรอใบอนุญาตการทำงาน
สมมุติคนไม่รู้ว่า work permit คืออะไรอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดภายในเวลาห้าวินาทีคือ
มัน มันก็คือใบอนุญาตประกอบอาชีพ
ถ้ามึงไม่มีเหยียบประเทศนี้ไม่ได้ว่างั้นเถอะ
อ่า เอ่อก็ไปทำงานไม่ได้ก็เหมือนกับวีซ่ามันจะมีวีซ่าทำงานวีซ่าท่องเที่ยวอะไรพวกเนี้ยเออนะต้องต่อวีซ่าอันนี้คือใบอนุญาตประกอบอาชีพซึ่งพวกเนี้ยของที่อังกฤษลีกอื่นอาจจะไม่เข้มจะไม่ค่อยมีอะไรปัญหาอะไรมากแต่อังกฤษเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการประกอบอาชีพ
อ่า ครับ อืม
ทีนี้ถ้าเป็นนักเตะจากชาติที่อยู่เป็นสมาชิกของ อี ยู อย่างเช่นฝรั่งเศส อิตาลี สเปน
ยุโรปเอาว่างั้นเถอะอ่า
อะไรในยุโรปอะอะในยุโรปอะไม่มีปัญหาก็คือสามารถแบบลงทะเบียนอะไรได้ไม่มีปัญหาแต่ทีนี้ถ้าเป็นนอกทวีปยุโรปอย่างเช่นบราซิลอาร์เจนตินา
อ่า อ่า
หรือไทยเราเนี่ยแหละอ่ะก็ต้องขอ work permit ทีนี้
อ๋อ
work permit work permit ก็ต้องดูเรื่องอันดับของประเทศ
อ๋อมัน
อันดับของประเทศซึ่งถ้าไทยอ่ะ
มันเกี่ยวเนื่องกัน
ถ้าไทยไม่อยู่ในร้อยอย่างเงี้ยจริงๆมันมันสูงกว่าร้อยเองนะมันเจ็ดสิบด้วยซ้ำมั้ง
ครับ
นะครับถ้าอันดับไม่ถึงเนี่ยก็จะไม่ได้ก็คือเหมือนอ่าไม่ถึงแล้วก็เปอร์เซ็นต์การเล่นทีมชาติคุณต้องถึงด้วย อย่างเช่นว่าในในตลอดที่ผ่านมาเนี่ยคุณเล่นทีมชาติถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่ะคุณผ่านเกณฑ์ตรงนี้
ครับ
มันจะมีแบบเกณฑ์ที่วัด แต่ว่ามันจะมีกรณีพิเศษอย่างบางคนถือว่าเอ้ยยังไม่เอ้ยถ้ายังไม่ติดทีมชาติเลยทำไงอ่ะ
อืม
ยื่นเรื่องได้ ทางสโมสรขอยื่นได้
เขาเรียกอุทงอุทธรณ์พิเศษ
ขอยื่นได้ ขอยื่นเรื่องได้
อ่า
แต่ถ้าให้ดีก็คืออย่างของไทยเนี่ยถ้ากรณีอย่างถ้าไปอยู่ต่างประเทศนานนะเอออาจจะขอพาสปอร์ตของชาตินั้น อาจจะใช้พาสปอร์ตนั้นนะได้ ใช้พาสปอร์ต อี ยู ได้ สังเกตไหมว่า
เออ
พวกนักเตะบราซิลอาร์เจนตินาอะไรพวกนี้มันถึงอยากได้พาสปอร์ต อี ยู กันนะเพื่อมันจะได้ไม่ต้องเสียโควต้าตรงนี้ไง
อืม ครับผมเออไม่ได้เขาเรียกว่าโควต้านักเตะต่างชาติ
อืม ใช่ เออ ตรงนี้
ดังนั้นก็เลยเข้าใจได้เลยว่านักฟุตบอลที่เราได้เห็นไม่ว่าจะเด็กเยาวชนหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นเอเชีย
อืม อืม อืม
แล้วหลุดไปเล่นในพรีเมียร์ลีกได้
อืม
คนเหล่านั้นแม่งคือของจริงถูกไหมพี่เพราะว่า
อืมครับผม
work permit ที่พี่นัทพูดอ่ะแม่งคัดมาแล้ว
อืม มันคัดแล้ว
นักเตะที่พัดที่ขึ้นมาเล่นที่เข้ามาเป็นอาชีพได้แม่งต้องติดทีมชาติต้องผ่านเกมระดับชาติมาแล้วกี่นงกี่นัดก็ว่ากันไป
อืม เออ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าไป
ไม่มีการจับพลัดจับผลูไม่มีย้อมแมวไม่มีตัว no name ที่แบบ
อืม ใช่ อืม
มึงใครอ่ะ
อืม
ฝากเด็กไทยว่าถ้าหากว่าเราเล่นฟุตบอลเก่งจริงๆเราจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องก็ต้องให้ทีมชาติของเรานะครับมีอันดับที่ดีในวงการฟีฟ่าด้วยครับ
อืม อืม อ่า ใช่ ไม่งั้นจะวุ่นวาย ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่จะวุ่นวาย
วุ่นวายไงเพราะว่าต้องไปขออนุญาตอุทงอุทธรณ์เรื่องนะ
อ่า ต้องขอโน่นขอนี่ อืม
ดังนั้นแก้ที่ประเทศไทยกูติดหนึ่งในร้อยแล้วตัวกูเองมีผลงานเท่านี้แหละครับผมเส้นทางการเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกมาให้คุณแล้วล่ะครับ
อ่า
และนี่คือทั้งหมดของขอบสนามถามมาโลดนะครับถ้าหากว่าคุณยังมีอะไรสงสัยประเด็นไหนที่คุณรู้สึกว่ายังไม่เคลียร์นะครับผมสามารถถามคำถามแล้วตามด้วยแฮชแท็กถามมาโลดได้เลยนะจ๊ะและสัปดาห์หน้านะครับผมเดนัสซัดหมดแม็กคัมภีร์ฟุตบอลของเมืองไทย
อืม ครับ
จะมาไขข้อข้องใจอะไรอีกกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ครับผม